สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับช่องเรืองฤทธานะครับ วันนี้มีวัตถุมงคลหลวงพ่อคูณ มาแนะนำกัน1เหรียญนะครับ เป็นเหรียญรุ่นรับเสด็จปี 2536 นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับสร้างด้วยกันทั้งหมด 4 เนื้อนะครับ มี 1 เนื้อทองคำนะครับ 2 เนื้อนวโลหะ 3 เนื้อเงิน และ 4 เนื้อทองแดง นะครับ ก็ที่มาของชื่อเหรียญรุ่นรับเสด็จนะครับ เอาสั้นๆง่าย ๆ ก็คือ ในปีนั้นจะมี การเสด็จของพระราชินีในองค์ รัชกาลที่ 9 นะครับ และก็องค์สมเด็จฟ้าชายในขณะนั้นนะครับ หลวงพ่อก็เลยตั้งชื่อเหรียญรุ่นนี้ว่ารุ่นรับเสด็จนะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำ วิธีการดูเบื้องต้นนะครับ เป็นเบื้องต้นนะครับ เป็นเบสิก ในการดูเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็ ดูที่ผิวนะครับ ผิวเหรียญ มีลักษณะเรียบตึงนะครับ ไม่บวมไม่เบลอนะครับคำนี้จะพบเจอได้ ทั่วไปนะครับ ทุกเหรียญ ทุกหลวงพ่อนะครับ ที่จะใช้ศัพท์นี้นะครับ ก็ไม่บวมไม่เบลอนะครับ คมชัดผิวตึงนะครับ ตัวหนังสือตั้งตรงนะครับ นี่ที่เราจะ ได้ยินกันบ่อยนะครับ ก็สามารถใช้ได้ในกับ เบสิกพื้นฐานในพระเครื่องเหรียญ ทุกรุ่นนะครับ ก็วิธีเบื้องต้นนะครับ ก็ นี่นะครับเหรียญผิวเรียบตึงนะครับ จำใบหน้าหลวงพ่อให้แม่นนะครับ ต้องหน้านี้นะครับ เหรียญนี้ก็โดยรวมก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ หูเหรียญโอเคนะครับ ห่วงก็ยังอยู่นะครับ ก็ถือว่าโดยรวมก็โอเคนะครับ จุดสังเกต อีกที่หนึ่งก็เป็นโค้ดนะครับ เพื่อนๆ เป็นโค้ดตอกนะครับ ให้สังเกตตรงนอนเนนนะครับ เพื่อนๆนอนเนนก็ นี่นะครับ ตรงนอนเนนนะครับ ตรงหางนอนเนนนี่ ตัว ลักษณะจะเป็น ข้าวหลามตัดนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับ จะไม่กลมหรือไม่เป็นทรงอื่นนะครับ โค้ดก็เหรียญนี้ค่อนข้างตอกได้เต็มใบนะครับ นี่นะครับ จะเป็นลักษณะข้าวหลามตัดนะครับ จุดสังเกตง่ายๆนะครับ ก็หน้าตาคมชัดนะครับ เม็ดตาแล้วก็รายละเอียดต่างๆ คมชัดนะครับ เส้นผมนะครับ ตัวหนังสือตั้งตรงนะครับ ไม่ล้มไม่เอียง นะครับ นี่ด้านข้างก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ต่อไปด้านหลังนะครับ ผิวเรียบตึงเหมือนเดิมนะครับ อ๋อและจุดสังเกตนะครับเพื่อนๆโค้ดเป็นโค้ดตอกก็ เพื่อนๆนึกถึงการตอกมันก็จะยุบลงไปใช่ไหมครับเนื้อโลหะ นี่นะครับ สังเกตเขาจะเรียกว่า ในศัพท์ก็จะเรียกว่า สะดุ้งนะครับจากการตอกนะครับนี่ครับ จะเป็นตัวนูนๆนะครับบริเวณนี้ นะครับ ด้านหลังเป็นอักษรมินะครับ ก็พบเจอได้หลายรุ่นในพระเครื่องหลวงพ่อคูณนะครับจะใช้ ยันตัวนี้นะครับ ก็ตัวหนังสือคมชัดนะครับตั้งตรง อันนี้เป็นวิธีดูเบื้องต้นนะครับเบื้องต้น สำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นรับเสด็จบล็อกธรรมดานะครับ ราคาเล่นหาตอนนี้ก็หลักร้อยนะครับมีตั้งแต่ หลักร้อยจนถึง ร้อยปลายๆนะครับหรือพันต้นๆนะครับแล้วแต่สภาพนะครับ ก็อันนี้ไม่มีราคากลางนะครับขึ้นอยู่กับ ความพอใจของผู้ขายและผู้ซื้อ นะครับแต่ราคาโดยรวมก็อยู่ช่วงนี้ครับประมาณหลักร้อยนะครับ500 600 700 บาทนะครับ สำหรับบล็อกธรรมดานี้นะครับ แล้วแต่สภาพด้วยนะครับ ก็เบื้องต้นเป็นคลิปสั้นๆนะครับมาแนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับการดูเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ ติดตามคลิปต่อไปนะครับว่าจะมีพระเครื่องอะไรมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ